สามเมนูที่ทำให้เอวลดลง เจ็ด นิ้วภายใน หก วันนะคะ สวัสดีค่ะ ครูอ้อราจาก Happy Slen <laughs> ตลกว่ะอ่ะว่าออร่าจาก Happy Slen นะคะ วันนี้จะบอก สาม เมนูนะ ที่ครูอ้อกินแล้วทำให้เอวลดลง เจ็ด นิ้วภายในเวลา หก วันนะคะ ก่อนหน้านี้นะครูอ้อไปหัวหินนะแล้วก็กินแบบร่างพังมากเลยนะคะ เอวขึ้นขึ้นมาจนถึง สามสิบเอ็ด นิ้วนะคะ แล้วพอครูอ้อกินสูตรนี้นะ ตอนนี้กลับมา ยี่สิบสี่ ครึ่งเหมือนเดิมแล้วนะคะอ่ะสูตรนั้นก็ที่เมนูที่ครูอ้อกินนะ อย่างแรกเลยครูอ้อกินชาบูนะจ๊ะ ชาบูแบบบุฟเฟ่ด้วยนะคะ แต่ว่าครูอ้อก็จะเลือกกินพวกเนื้อสัตว์นะในปริมาณที่กำหนดนะจ๊ะ อันที่สองก็คือหมูกระทะนะคะ ครูอ้อกินหมูกระทะด้วยนะจ๊ะ จริง อันนี้เมนูจริงๆที่ครูอ้อกินเลยนะ อ่ะ อ่ะ อันที่สองนะคะ หมูกระทะ หมูกระทะก็คือไปร้าน เอาร้านหมูกระทะบาร์บีคิวพลาซ่า อ่ะ ครูอ้อก็จะเลือกกิน เลือกกินให้ถูกหลักก็คือกิน อ่ะ มื้อแรกก่อนค่ะ มี มี มีอะไรนะ มีแป้ง แล้วก็กินหมูแบบไม่ติดมัน แต่ส่วนใหญ่ครูอ้อถ้าไปแบบบุฟเฟ่ครูอ้อก็จะกินแบบหมูติดมัน แล้วครูอ้อก็จะเลือกที่จะไม่กินแป้ง แล้วก็ไม่กินน้ำซุป ไม่กินไอตัวอะไรนะ น้ำจิ้มอะไรเงี้ย จิ้มนะ ครูอ้อจิ้ม แต่ว่าไม่ได้จิ้มแบบจ้วงอะ จิ้มคือจิ้มแบบไม่ใช่จ้วงนะคะ และเมนูสุดท้ายก็คือพวกปลาดิบ พวกปลาดิบ พวกซาซิมิ อะไรพวกนี้นะคะ ครูอ้อก็กินนะ ข้าวปั้นครูอ้อก็กินนะ แต่เรากินในปริมาณที่กำหนดนะ อันนี้เป็นเมนูจริงๆที่ครูอ้อกินแล้วเอวลดไป เจ็ด นิ้วนะคะ ในเวลา หก วันนะคะ แต่สำหรับใครที่ อยากเรียนรู้แบบลึกกว่านี้ว่ากินแค่นี้เองเหรอ แล้ว แล้วมันลดได้เหรอ จริงๆแล้วมันจะมีสูตรใหม่นะคะ สูตรที่ครูอ้อคิดเองนะคะ และมันเป็นสูตรที่แบบเข้มข้นมากนะ เหมาะกับคนที่ต้องการกู้ร่างพังอย่างเร็วนะคะ ถ้าใครไม่รีบนะ ไม่ ไม่แนะนำสูตรนี้นะ ถ้าใครต้องการลดแบบเรื่อยๆ หรือว่าไม่เคยทำมาเลย เป็น beginner อะไรอย่างเงี้ย ยังไม่แนะนำสูตรนี้นะคะ แต่ถ้าสมัครมาเนี่ยครูอ้อจะให้สองสูตรเลยสำหรับคนที่เป็น beginner นะ บอกด้วยนะว่าไม่เคยลดนะคะ แล้วครูอ้อก็จะให้แบบสูตร อ่า เริ่มต้นก่อนนะคะ แล้วค่อยมาเป็นสูตรลดไวนะ สำหรับคนที่ไม่เคยลดเลยนะคะ อันนี้จะเป็นสูตรที่กินง่ายนะคะ คล้ายๆสายเนื้อ แต่ว่าเข้มข้นกว่าเยอะนะคะ แล้วก็เห็นผลเร็วกว่าสายเนื้อกินง่าย สามารถกินข้างนอกบ้านได้เลยนะคะ แล้วก็ขับถ่ายดีด้วยนะคะ สูตรนี้นะ เป็นสูตรใหม่ล่าสุดไม่เคยสอนที่ไหนนะคะ แล้วก็ไม่มีไม่มีสอนหน้าเพจด้วยนะคะ ถ้าสนใจนะคะ ตอนนี้ครูอ้อมีสองแบบแบบตัวต่อตัวนะ ตัวต่อตัวมีแบบธรรมดาการันตีผลนะคะ และแบบที่สองเนี่ยก็คือแบบเรียนเองนะคะ แบบเรียนเองจะมีคอร์สสายด่วนลดไวนะ เป็นคอร์สเดิมที่ครูอ้อเคยสอนแล้วนะคะ แต่สำหรับเป็นสูตรลดไวนะคะ และครูอ้อก็จะให้สูตรการกินที่ทำให้ครูอ้อเนี่ยเอวลดได้ เจ็ด นิ้วภายใน หก วัน แล้วก็ทำให้นักเรียนที่ร่วมทดลองเนี่ยลดกันไปแบบ สาม กิโลภายใน ห้า วันนะคะ จากการกินสูตรนี้เลยนะคะ สนใจทักมาได้ ไอ ดี เออราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะสำหรับเรียนเองนะ สนใจทักมาได้ ไอ ดี ไลน์ แอท อ้อออร่า เพจ YouTube TikTok ชื่อว่า Happy Slen เหมือนกันหมดเลยค่ะ ชอบช่องทางไหนติดตามช่องทางนั้นนะจ๊ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ